งดงามยังไง
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพรธีราศรีถาวรค่ะชื่อเล่นชื่อน้องก๊อฟค่ะ
เป็นเรื่อง เหมือนกันโดยบังเอิญ ต่างคนต่างมีภารกิจ
วันนี้หนูจะมาท่องใบโบกใบบัวค่ะ
ที่จำเป็นต้องทำแต่มันก็เป็นความดีงามนั่นแหละมองในด้านบวก
บทที่1 ใบโบกใบบัว
วิธีคิดวิธีการครูมองว่าโบคิดถูกทำถูกหมดแล้ว
รู้จักคำนำเรื่อง
มีแต่อยากให้กำลังใจเท่านั้นเลยไม่มีคำแนะนำเลย
ตา งา ขาหู
มีแต่ชื่นชมว่า
หาง
สถานการณ์บังคับให้เราเป็นนางฟ้า
งวง ใบโบกใบบัว
มองอย่างนี้
มา ม
ถ้าหากีว่าพยายามสุดแล้วมันได้อย่างนี้ก็ให้มีความสุข
ดู ไม่ ใบโบกใบบัว
และก็สร้างสิ่งอื่นชดเชย
มา
บางทีน้องอาจจะส่งพลังบางอย่างให้เราประสบความสำเร็จอีกได้ก็ได้
มา มาดู มาดูใบโบกมาดูใบบัว
ครูหวังเป็นอย่างนั้นในขณะเดียวกันโบคิดได้ดีมากที่บอกว่า
ใบโบกมีตาใบบัวมีตาใบโบกมีขาใบบัวมีขาใบโบกมีหู
น้องต้องเดินได้ พูดทำด้วย ขึ้นไปขึ้นเรื่อยๆมันจะโบกก็จะได้แข็งแรงนะครับ
ใบบัวมีห
ส่วนการร้องเพลงร้องดีมากู เสียงดีร้องถูกวิธีเก็บรายละเอียดได้
ใบโบกมี หางใบบัวมีหางใบโบกมีงวง
ไม่มีแผลเลยนะบอก แค่
ใบบัวมีงวง
จุดที่ควรจะขยี้ไม่ขยี้เท่านั้นเองถ้าเป็นการปรุงอาหารที่ทำถูกวิธีพูด
ใบโบกมีงาใบบัวไม่มีงา
แค่ยังลดจางไปนิดเดียวเท่านั้นเอง ผมต้องทำให้อร่อยกว่าก็เท่านั้นลองดูครับ
อธิบายเพิ่มเติมความรู้
ขอบคุณครับ
อ่านพยัญชนะ
ตอนนี้ถึงเวลาที่แชมป์ใหม่ของเราซึ่งสะสมเงินทุนจากเนสกาแฟเป็นบรูไปทั้งหมด 5,000 บาทต้องออกมาตอบโต้ผู้ท้าดวลคนแรกของเขาฮะป๋อมจากกำแพงเพชร
กอไก่อ่านว่ากอ จอจานอ่านว่าจอ ดอเด็กอ่านว่าดอ ตอเต่าอ่านว่าตอ บอใบไม้อ่านว่าบอ บอปลาอ่านว่าปอ
และก็มาถึงหน้าที่ของแชมป์หนึ่งสมัย
ออ่างอ่านว่าอ
ป๋อม ชายหนุ่มยอดกตัญญู
ขอไข่อ่านว่าขอ
ผู้รับหน้าที่ดูแลพ่อที่ป่วยเป็นอัมพฤกษ์และคุณแม่ที่ป่วยเป็นอัลไซเมอร์
หอหีบอ่านว่าหอ งองูอ่านว่างอมอม้าอ่านว่ามอ
วันนี้เขาจะคว้าแชมป์เป็นสมัยที่สองและคว้าเงินทุนไปได้อีกหรือไม่
อ่านสระ อาอ่านว่าอา
ไปให้กำลังใจเขากันเลยครับ
อีอ่านว่าอี
คุณป๋อมดูแลพ่อซึู่งเส้นเลือดในสมองแตก
อูอ่านว่าอ อ่านแจกรูป
ขยับได้ข้างเดียวคุณแม่ก็เริ่มมีอาการอัลไซเมอร์เริ่มจำอะไรไม่ได้
กอากา จออาจา
ทำอะไรชีวิตที่วันๆเนี่ยตี
ดออาดา
ประมาณตี
ตออาตา
5 ครึ่ง ตี 5 ครึ่งทำอะไรก่อนมันอยากก็พ่อจะเอาไม้เท้าครับ
บออาบา ปออาปา
ที่ผมจะนอนโป่ง
ออาอา
พ่อแกขึ้นนอนไม่ไหวก็จะเอาไม้เท้าทุบ
บ่อยากอ่านอ่ะ
มันก็จะลงมาแล้วก็
อ่านคล่องร้องเล่น
แปรงฟันแล้วก็ พาแม่ไปแปรงฟัน
มา โยกมาโยกไป
แล้วก็ล้างจานเสร็จ
ใบโบกใบบัว
ก็ ไปซื้อกับข้าวที่ตลาดระหว่างนั้นพ่อจะดูแลคุณแม่
โยกตัวไปมา โยกหัวโยกขาโยกมาโยกไป
แล้วก็พอซื้อข้าวที่ตลาดมาก็ จะถามว่าแม่หิวยังอะไรเงี้ยครับถ้าเขายังไม่หิวแล้วก็เนี่ยผมขออนุญาตไปวิ่งผมจะวิ่งทุกวันนะ
บทที่ 2 ภูผา
วิ่งตอนเช้าวิ่งบ้าน
รู้จักคำนำเรื่องภูผาพ่อแม่หา
วิ่งเพื่อ แชมป์เพราะว่า คือ เราดูคนอื่นแต่ว่าเราไม่ดูแลตัวเอง
ให้ได้ ดีใจดูแล
ใช่ครับ
รัก
ใช่ต้องวิ่ง
ใบโบก
เราต้องใช้ร่างกายเราดูแลคุณพ่อแม่ก่อน
ภูผา
ไปวิ่งเสร็จจะมาทำกับข้าว ใช่ครับพอดูแลกินข้าวเช้าเสร็จปุ๊บทำอะไรต่อ
ภูผามีพ่อภูผามีแม่
ก็
พ่อให้ภูผามา
ซ้อมเพลงเนี่ยครับ ซ้อมเพลงแกะเพลงสู้ๆนะสู้ๆนะ
หา พ่อให้ภูผาดูแลใบบัว
ดีใจมากที่ได้เห็นรอยยิ้มจากแม่ของพี่
พ่อให้ภูผาดูแลใบบัว
ดูแล้วเราก็สัมผัสได้ว่าพี่มีความสุขกับการดูแลคุณแม่ ต้องลงไปเยี่ยมอ๋อเหรอ
ภูผารักใบโบก
น่ารักใช่ไหม
ภูผาดีใจได้ดูแลใบโบก
แล้วเข้าไป ตา
ภูผารักใบบัว
เอาล่ะวันนี้เพลงขอหนึ่งเพลงแล้วตอบโต้ผู้ท้าดวลคนแรกในชีวิต
ภูผาดีใจได้ดูแลใบบัว ใบโบกใบบัวรักภูผา
อยากได้เพลง จัดไปขอบคุณ